หมอศักดิ์แกเป็นคนรักบ้านเกิดครับ โรงเรียนวัดวาที่นี่แหละก็เงินแกพัฒนาไว้ทั้งนั้น <laughs> ชาวบ้านแถวนี้ รักหมอศักดิ์ทุกคนล่ะครับ
อย่าให้คุณพ่อคุณมาได้ยินเรื่องนี้จริงๆนะคะ
แต่มีอยู่ที่เดียวนะครับ ที่แกย้ำนักย้ำหนาว่าให้คงสภาพเดิมไว้ ไม่คิดที่จะพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็คือบ้านหลังนี้
คุณรู้ไหมว่า ทำไมบ้านหลังนี้หลังเดียวที่มีไฟฟ้า
ฉันก็คิดว่าเป็นแบบนี้ทุกหลัง
นี่คุณ นี่มันสมัยไหนแล้ว สมัยนี้ทุกคนก็มีไฟฟ้าใช้กันหมดแล้ว มีแค่บ้านหลังนี้แหละที่คุณพ่อผมจงใจไม่ให้มี เพราะท่านอยากให้ทุกอย่างไปเหมือนเดิมตอนที่ท่านยังไม่มีอะไรอ่ะ แล้วคุณรู้ไหมว่าข้อดีของการไม่มีไฟฟ้าคืออะไร
คืออะไรคะ
คุณขาว บอกเขาหน่อยได้ไหม
บอกไปก็ไม่สนุกสิครับ นายเล็กให้ผมเตรียมเรือไว้แล้ว เดี๋ยวคุณนายก็จะรู้เอง
อะไรอ่ะมีความลับกันด้วย
ผมไม่กลัวนายเล็กแล้ว ถ้ามีอะไรเรียกผมได้เลยนะครับ
กับข้าวก็พื้นๆไฟฟ้าก็ไม่มี เพลงโรแมนติกเพราะๆก็ไม่มีให้ฟัง แต่ที่นี่มีอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
เดี๋ยวคืนนี้คุณรอดูเลย ผมเชื่อเลยว่า ดินเนอร์ในวันนี้จะเป็นดินเนอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลย สวยไหม นี่แหละ ข้อดีของการที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
หิ่งห้อยพวกนี้ก็เลยไม่หนีไปไหน
ถูกต้อง
สวยจังเลยนะคะ คุณนี่ มีหลายเรื่องให้ฉันอิจฉานะเนี่ย
อิจฉา การที่ผมมีบ้านริมคลองแบบนี้ ไม่มีไฟฟ้าใช้แบบนี้มันน่าอิจฉาตรงไหนอะจริงๆเรามีแค่เงินก็สามารถซื้อมันได้นะ
ก็คงใช่แหละค่ะ
แต่ผมว่ามีสิ่งหนึ่งที่ น่าอิจฉากว่าอีก
อย่างเรื่องอะไรคะ
การที่คุณมีผมอยู่ไง หรือว่าไม่จริง มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ ก็ การที่ ผมได้อยู่คนที่ผมรัก ได้อยู่ในสถานที่ที่ผมรักในบรรยากาศที่ดีที่สุดแบบเนี้ย ผมว่ามันน่าอิจฉาที่สุด ผมยังอิจฉาตัวเองเลย คุณเองก็เหมือนกันนะ คุณก็ต้องอิจฉาตัวเองเหมือนกันที่มีผม
<laughs> เกือบซึ้งแล้วค่ะ ฉันไม่อยากให้เช้าเลยอ่ะ อยากจะหยุดเวลาของคืนนี้ไว้จริงๆ
ผมเองก็เหมือนกัน ผมอยากให้เวลาทั้งโลกหยุดลงแล้วก็เหลือแค่เราสองคนไว้ไปตลอด
แต่พรุ่งนี้ เราก็คงต้องกลับไปเจอความจริงเดิมๆ
คุณก็สัญญากับผมสิ ว่าคุณจะไม่ลืมค่ำคืนนี้
ไม่ต้องมาขอฉันเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้ฉันวันนี้ จนวันตายฉันก็ไม่มีวันลืมเด็ดขาด ฉันขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ
BUGABOO อินเตอร์